ทัวร์ลงไอซ์ รักชนกหลังแสดงจุดยืน จุดพลุอำลาเผด็จการ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องบอกว่าทำเอาร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อล่าสุดทัวร์ลงไอซ์ รักชนกเต็มๆ หลังแสดงจุดยืน จุดพลุอำลาเผด็จการ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปมพิธาชวดนายก เรียกได้ว่าสิ้นสุดการโหวตนายกแล้วสำหรับทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ชวดการเป็นนายกในการโหวตรอบแรก และต้องรอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ 324 เสียง ไม่เห็นชอบจำนวน 182 เสียง และงดออกเสียงจำนวน 199 เสียง ซึ่งไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด 375 เสียง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและคนบันเทิง และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาการเมืองร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทัวร์ลงไอซ์ รักชนก สสป้ายแดงแห่งพรรคก้าวไกล ที่ร่วมกับแบรนด์แว่นตาดัง ประกาศแสดงจุดยืนชัดเจน โดยการจุดพลุอำลาเผด็จการริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปมพิธาชวดนายก ขณะที่แบรนด์แว่นดังก็ได้โพสต์ภาพคู่กับไอซ์ รักชนก ขณะจุดพลุ พร้อมระบุข้อความว่าเผด็จการต้องล่มสลาย ประชาชนชาวไทยจะต้องเป็นฝ่ายชนะกัปตัน ร่วมกับสสไอซ์จากพรรคก้าวไกล จุดพลุไฟสุดงดงาม บนเรือที่แล่นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เอเชียทีค โดยพลุไฟได้จุดเป็นคำว่า ริบเผด็จการ โดยพลุไฟนี้ได้เริ่มจุดตอนเวลา 19:19 น.ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้หลังเรื่องราวได้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล ไอซ์ รักชนกนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมเป็นจำนวนมาก